สวัสดีครับท่านผู้ชมครับผม นะครับคลิปนี้นะครับก็เป็นการ คัดเลือกเอากระชายนะครับ เพื่อจะมาทำเป็น กับข้าวทำเป็นยานะครับ ครับตอนนี้ลูกสาวก็ ขัดนะครับ ก็ ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับ เป็นกระชายที่ปลูกเองนะครับนะครับ ไม่มีสารพิษไม่มียา บำรุงอะไรทั้งนั้นนะครับ ผมเป็นปุ๋ยธรรมชาตินะครับเห็นไหมครับ เดี๋ยวผมพาไปดูนะครับว่าที่จะเอาไปปลูกต่อเป็นยังไงนะครับ ตามมาดูครับ ครับอันนี้ก็จะเอาไป ไปปลูกต่อนะครับ ผม นะครับวันนี้เราก็เอา หัวกระชายออกไปแล้วนะครับ ตัวที่ตัวที่มันกินได้นะเอาออกไปแล้วนะครับมันอันนี้เหลือไว้แค่ จะเอาไปขยายพันธุ์นะครับ ผม นะครับ เยอะมากนะครับ ก็ รวมทั้งตัวที่ซื้อมาด้วยครับข้างล่างนะครับ ซื้อมาแล้วมันเอาไม่ได้มันไม่สวยแล้วก็ เตรียมที่จะไปปลูกนะครับ ตอนนี้ผมก็จะไปเอาจอบไปขุด นะครับ ผม ในพื้นที่ดินที่มันไม่แน่นนะครับ เราก็ฝังลงไปง่ายๆครับ ครับ เราก็ขุดนะครับ ขุดให้เป็นง่ายๆครับ แบบนี้ครับ แต่ตัวนี้เป็นหินเยอะหน่อยนะครับ เห็นไหมครับ ไปดูตรงนี้ครับผม อ่า ตรงนี้ครับ เราขุดเป็นร่องแบบนี้เลยครับ ง่ายๆครับ นะครับ แล้วก็วางลงไปนะครับ นี่ครับ นะครับ ถมลงไปแล้วนะครับ เห็นไหมครับ อ่า เดี๋ยวผมขุดอีกร่องหนึ่งนะครับ นี่ครับ อ่า แถวสองลงไปแล้วนะครับ ดูครับ ปลูกง่ายๆนะครับ ไม่ต้องพิถีพิถันมากมายนะครับ เดี๋ยวเขาก็โตนะครับ เพราะว่า บางทีเราทิ้งไว้ในดินมันยังออกงอกเลยนะครับ แสดงว่าเขาอยากโตนะครับ เดี๋ยวผม เอาไปฝังไว้ตรงที่เป็นหินนะครับผม นี่ครับ ตรงนี้ก็จะมาฝังไว้เพื่อให้เป็น เป็นพันธุ์ก่อนนะครับ แล้วค่อย หาวิธีปลูกในกระถางอีกทีหนึ่งนะครับผมนะครับ ถ้าเราจะเอาตรงนี้เลยเนี่ย หัวคงจะไม่เต็มที่นะครับ เพราะว่าเป็นหินนะครับผม หินผสม อ่า เราฝังไปเสร็จนะครับ แล้วก็เอาน้ำมารด ครับมารดแล้วนะครับ ง่ายๆนะครับ เสียดายนะครับ อันนี้ก็คือ ที่ซื้อเข้ามานะครับ มันแก่บ้างอะไรบ้างเรา ใช้ไม่ได้แล้วก็มาฝังไว้นะครับ โอเคนะครับผม แล้วพบกันไปในคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ